ใจเป็นภาชนะ ที่คู่ควรแก่ธรรมอย่างยิ่ง ไม่มีสิ่งใดจะสามารถ รับ ธรรมะ หรือ ธรรมะไม่สามารถที่จะสถิตอยู่ในที่ใดได้ยิ่งกว่าใจ มีใจเท่านั้น ที่จะสามารถ รับทราบ เรื่องธรรมะทุกขั้นทุกภูมิ หยาบละเอียดจนถึงขั้นละเอียดสูงสุดวิมุตติพระนิพพาน มีใจเท่านั้นเป็น ผู้พิสูจน์เป็นผู้สามารถที่จะรับทราบได้ในรสแห่งธรรมทุกขั้นทุกภูมิ เช่นเดียวกับ